ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งที่ผู้คนนิยมไปเที่ยวชมก็คือสะพานรถไฟลอยน้ำโคกสลุง นะครับสถานที่แห่งนี้มีคนไปเที่ยว แล้วก็มีคนชอบไปเซลฟี่ขณะที่รถไฟมันแล่นมานะครับโดยที่ไม่เกรงกลัวอันตรายคนเขาเห็นเนี่ยเขาก็เลยเอาภาพนี้นะครับมาให้ดูและก็มาเตือนนะบอกว่าระวังนะเดี๋ยวจะเป็นข่าวจะมีข่าวใหญ่นะครับมีภาพนี้ให้ดูครับ
ครับ
ยังไม่รู้ตัวอีกนะ โอ้ยตาย ยังไม่รู้ตัวอีกนะ
เอาละครับนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยยืนถ่ายเซลฟี่อยู่ที่สะพาน อย่างที่บอกว่าเป็นสะพานรถไฟลอยน้ำโคกสลุงอยู่ที่ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีแล้วก็รถไฟมาก็จะบีบแตรเป้งเป้งเตือนนี่นะฮะทีนี้ก็มีคนอยู่ข้างบนก็ตะโกนบอกว่ารถไฟมาแล้วให้ระวังหน่อยดูคนกับรถไฟเนี่ยห่างกันแค่ศอกเดียวว่าอย่างนั้นนี่นะครับทีนี้เขาก็เอาภาพนี้นะมาโพสต์นี่นะบอกว่าให้ระวังกันหน่อยไม่คิดถึงคนทำงานรถไฟเลยนะฮะไปเที่ยวไม่ได้พกสมองไปด้วยหรือไงอะไรประมาณนี้เขาก็โพสต์มาแบบนี้
อืม อืม
ทีนี้เขาก็อยากประชาสัมพันธ์นะครับบอกว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวบนสะพานรถไฟด้วยกันเนี่ยนะฮะอย่าห่วงแต่จะถ่ายรูปอย่าห่วงแต่จะเซลฟี่อย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยครั้งนี้นะดีนะที่เป็นรถดีเซลรางสั้นๆและก็ขับช้าๆสามารถหยุดได้ไวถ้าเป็นรถสินค้าแล่นผ่านวิ่งผ่านเนี่ยรับรองเนี่ยไม่รอดแน่ว่าอย่างนั้น จะเดือดร้อนกันหมดทุกฝ่าย นะครับอ้าวนะครับเขาก็บอกว่าให้ระวังนะอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีฮะ
ส่วนคลิปนี้ค่ะเรียกว่าพี่เขาเสี่ยงตายลงจากรถตัวเองวิ่งไปกลางถนนเพื่อไปทำภารกิจสำคัญบางอย่างเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนอื่นบาดเจ็บก็ได้นะคะลองดูหน่อยค่ะหลายคนก็ชื่นชมแต่ก็อยากจะให้พี่เขาระมัดระวังด้วยนะ ลักษณะตรงนั้นมันมีอะไรบางอย่างอยู่กลางถนนแล้วรถมันก็ขวักไขว่นะคุณผู้ชมคะ รถเยอะมาก ไอ้สิ่งนั้นคือเศษยางเขาบอกเป็นเศษยางรถบรรทุกน่าจะทำร่วงเอาไว้หรือมันฉีกขาดมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ตกอยู่ตรงนี้ค่ะและ ผู้ชายคนนี้ค่ะ ตัดสินใจลงไป ถนนแบบนี้รถวิ่งเร็วด้วยนะ ตัดสินใจลงไปเพื่อที่จะไป เก็บเศษยางค่ะแล้วรถบรรทุกคันนี้ก็จอดแล้วก็เปิดไฟกระพริบกระพริบกระพริบเอาไว้ลักษณะก็คือบังให้ส่งสัญญาณให้รถคันหลังเนี่ยจะได้ไม่มาสอยพี่เขานะคะให้พี่เขาได้ทำภารกิจให้สำเร็จคือเก็บเศษยางเข้าข้างทางเพื่อป้องกันอุบัติเหตุกับคนใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆนี่คลิปนี้คนเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นห่วงพี่เขาด้วยล่ะค่ะ
ครับ ส่วนอีกเหตุหนึ่งที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับมีรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนนะฮะแล้วก็พุ่งชนคนที่กำลังข้ามถนนนะครับได้รับบาดเจ็บ2คนโดยภาพวงจรปิดจับภาพนะครับ สาวพนักงานร้านขายของ2คนกำลังเดินข้ามถนนจู่ๆมีรถจักรยานยนต์ย้อนสอน ด้วยความเร็วพุ่งชนนะครับหน้าร้านขายอาหารสัตว์นะฮะ เนี่ยนะ เห็นภาพไกลๆตรงบริเวณ ด้านบนนะครับ โดยเหตุการณ์นี้ครับ ตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะพังเสียหายมีผู้หญิงเป็นคนขี่ฮะ ชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีพนักงานร้านขายของเดินถือของให้ลูกค้าที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม เมื่อคือเอาของไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะฮะพอส่งของเสร็จปุ๊บก็กำลังเดินข้ามถนนเนี่ยกำลังจะกลับมาที่ร้านแล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์เนี่ยขี่ย้อนสอนมาชน นะคนที่ข้ามถนนเนี่ย2คนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ
ครับ ส่วนคลิปนี้อยู่ที่ถนนเส้นหนึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เป็นภาพของนักบิดสายหมอบ นะดูประหนึ่งว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเล่นเองได้ นะครับเพราะว่าหมอบเนี่ยสนิทเหลือเกินอ้าวดูนะครับภาพนี้ ดูนะครับเป็นไงฮะมอเตอร์ไซค์เล่นเองได้ขับเองได้หรือเปล่าไม่ทราบไม่ครับนี่มีคนขับอยู่คนขับขี่อยู่แต่ว่าหมอบเนี่ยติดสนิทรถมอเตอร์ไซค์เลย
ครับ กำลังเทสรถอยู่
นี่นะครับหมอบแล้วก็จากซ้ายเนี่ยปลายมาขวานะยังหมอบอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
และก็เกือบที่จะไปชนราวสะพานราวเขาเรียกว่าขอบทางเนี่ย
ครับ
หมอบไปหมอบไปหมอบไปเนี่ยหมอบซิ่งเต็มพิกัดเลย
มองไม่เห็นเงาหัวเลยเนี่ย
เงยหน้ามานิดหน่อย
พูดแบบนี้นี่
ครับ
ดูทางก่อนเนี่ยแซงขวาไปขอบทางนะด้านขวาเนี่ยดูดิ
ขนลุกเลยนะเนี่ย
โอ้โห
เป็นไงล่ะด้วยความเร็วเนี่ยไม่หยุดว่าอย่างนั้นเถอะนี่หมอบไปแบบนี้
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยอยู่ที่ถนนสายพหลโยธินขาขึ้นช่วงโค้งขี้เหล็ก อยู่ที่ตำบลคลองแม่ลายกำแพงเพชรนี่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ทราบว่าคนที่หมอบขับขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้นะครับไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยหรือไม่
อ๋อ
ครับเพราะว่าคนที่เขามีกล้องเขาก็ขับไปอ้าว นะครับก็ขับตามไปแล้วเอาภาพนี้มาเตือนนะบอกว่าถ้าหากว่า ไม่ เรียกอะไร ไม่สนใจชีวิตตัวเอง
อะไรฮะ ครับ
นะครับก็ควรที่จะให้ความสนใจกับชีวิตของคนใช้ถนนบ้าง
โอ้ขนาดชีวิตตัวเองยังไม่แคร์เลยจะ
โอ้โห
ก็ดูสิ
ไปแคร์อะไรคนอื่น
ขับแบบนี้
เออ
งั้นเอาใหม่ถ้าไม่สนใจชีวิตคนอื่นก็สนใจชีวิตตัวเองบ้าง
ครับ
เผื่อเขาจะรู้สึกไอ้นี่มากกว่าพี่แป๊บ
สายหมอบ
คือ
บอกว่าคลิปนี้เรียกว่าคลิปหมอบสนิท
หมอบสนิท
แต่ถ้าล้มลงไปเนี่ยสนิทยิ่งกว่านี้อีกนะ
<laughs> ใช่
ดับสนิท
ดับสนิทนะ
ก็ เขาอาจจะแบบ ทดสอบเขาเรียกว่าหลักการลู่ลม
Aerodynamic
Aerodynamic
อ๋อเหรอ
อาจจะเป็นวิศวกรยานยนต์อะไรเงี้ยกำลังเทสรถอยู่
<laughs>
คือถ้านั่งเฉยๆนี่มันต้านลมไง
สงสัยจะเมื่อยขับนานๆมันเมื่อย
นะ เหรอ
ก็เลยหมอบหน่อย
มองไม่จริงๆมองไม่เห็นเลยนะเงาหัวเนี่ย
เอาไปต่อที่ปลวกแดงจังหวัดระยองนะคุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ไปชนกับแท่งบารีเออร์แล้วตีลังกาไปปักอยู่กับรถแบ็คโฮงานนี้ทำให้เขาเนี่ยนิ้วเท้าขาดกู้ภัยตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ยพยายามจะหานิ้วเท้าให้เขาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งค่ะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้และนี่ จังหวะตีลังกาหัวปักลงไปแล้วนะคะตรงนั้นสี่แยกลุงอุ้ยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ตัวคนขี่เนี่ยกระเด็นออกไปไปอยู่ตรงกองน้ำขังนะบาดเจ็บนิ้วเท้าขาดเลยนะคะส่วนมอเตอร์ไซค์เขาไปปักอยู่กับรถแบ็คโฮคนเจ็บทราบชื่อนายวิทยาสบายอายุ 45 ปีนะคะตอนไปถึงเนี่ยก็คือเลือดออกเป็นจำนวนมากบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็นิ้วเท้าเนี่ยเป็นนิ้วนางเท้าข้างซ้ายขาดหายไปเจ้าหน้าที่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็รีบปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงเพื่อนของเขาค่ะชื่อคุณไก่อายุ 30 ปีก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอกับเพื่อนๆคนอื่นๆรวมถึงคนเจ็บเนี่ยก็ไปกินข้าวกันเธอก็ขี่รถออกมาก่อนคุณไก่นะคะขี่รถออกมาก่อนแล้วก็เห็นนายวิทยาเนี่ยขี่ตามมาหลังจากนั้นปรากฏตอนถึงไฟแดงแทนที่จะหยุดเขาก็แซงไปเลยยังงงอยู่เลยเฮ้ยไฟแดงแล้วทำไมไม่หยุดหลังจากนั้นพอตามไปถึงได้รู้ว่าเพื่อนไปเกิดเหตุแบบนี้เข้า ฟังเสียงคุณไก่นะคะเพื่อนของคนเจ็บค่ะ
จะเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม
ก็คือไปร้านตรงสตางค์เปิดใหม่อะค่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้ฝนตกก็เลยรอให้ฝนหยุดก็เลยพอเสร็จแล้วพอฝนหยุดเราก็เลยว่าจะมากินข้าวกันตรงข้าวต้มบ้านแถวอะค่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้พวกหนูก็เลยขับมาก่อนเขาก็เลยชะลอรอเขาอะค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็เลยขับแซงมา ก็เลยพากันว่าเอ้าไฟแดงแล้วทำไมไม่เห็นเขาจอดติดไฟแดงอยู่อะค่ะ
อ่า ครับผม
แล้วพอมาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นเขานี่แหละค่ะรถชน
เขาชนมาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนที่ชนพวกหนูไม่เห็นค่ะ เพราะว่าเขาแซงขึ้นมาแล้ว ก็คือไปร้าน
ล่าสุดค่ะช่วงเช้าวันนี้ 8 โมงนะคะทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะพบว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นถนนกำลังก่อสร้างแล้วคนงานเขาก็กำลังเริ่มก่อสร้างถนนก็มีเอาแท่งบารีเออร์วางเรียงแล้วก็มีป้ายเตือนรถก็สัญจรไปมาเยอะอยู่นะคะได้รับแจ้งจากคนงานก่อสร้างว่าพบชิ้นส่วนนิ้วเท้าของเขาแล้วนะคะก็แจ้งให้กู้ภัยมาตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการเอานิ้วเท้าของเขาไปแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็ผ่านมาหลายชั่วโมงมากนะคะรวมถึงมันไม่ได้ถูกแช่น้ำแข็งตามขั้นตอนไม่รู้ว่าจะใช้ต่อได้หรือเปล่านะ
อืม
ครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บโดยรวมตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะส่วนนิ้วเท้าก็มอบให้กับกู้ภัยไปแล้วค่ะ